สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้นะคะ ขอเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาเดินชมสวนนะคะ ช่วงพลบค่ำค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เปิดไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ น้องหมาก็มารอ daddy ของเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้ออกไปทำงานค่ะ ก็วันนี้เราก็ไปทำงานนะคะ เพิ่งจะกลับมาค่ะ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง ปกติจะถ่ายวิดีโอเฉพาะตอนกลางวันนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอพาเดินดูยามเย็นนิดนึงนะคะ ก็ตอนนี้ประมาณห้าโมงสี่สิบห้าแล้วนะคะ น่าจะมีเวลาดูกุหลาบสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอเน้นแต่กุหลาบละกัน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกุหลาบกำลังสวยเลยนะคะ ขอเริ่มจากตรงนี้เลย ก็ตรงนี้เป็นสวนหน้าโรงจอดรถนะคะ จะมีกุหลาบแคลมาแตงค่ะ ยังอยู่นะ ต้นนี้คือแบบว่าดอกสวยมาก เป็นพวง พวงนี้ยังมีดอกตูมอยู่เลยนะคะ เพิ่งเริ่มทยอยบานค่ะ นี่ก็บรรยากาศพลบค่ำนะคะ เวลาเราเปิดไฟก็จะสวยเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าในกล้องจะประมาณไหนนะ นี่ค่ะ เป็นพวงใหญ่มาก แคลมาแตงค่ะ ถ้าใครจำได้เราเคยทำวิดีโอแบบแนะนำดอกกุหลาบชนิดนี้ไปนะคะ เขาจะออกดอกเป็นพวงนะคะ เด้งไปแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ ดูความใหญ่ของเขา แล้วก็เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ขอดมหน่อยนะ อืมมันมีกลิ่นแบบกลิ่นหอมเหมือนกุหลาบที่มันเหมือนใกล้จะแห้งอ่ะ คือไม่ได้หอมแรงมากนะคะ แต่สวยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ นี่พวงนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็มันก็จะมีกุหลาบอีกนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ต้นเฟื่องฟ้าก็เริ่มจะสวยแล้ว เพราะว่าตอนนี้หมดฝนเต็มที่เริ่มจะมีดอกแล้วค่ะ นี่ แต่ยังเห็นมีสีเขียวบ้างนะคะ ตอนนี้เราเปิดไฟรั้วบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เปิดไฟที่บ้านด้วยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ หน้าบ้านตอนนี้นะคะ ใกล้จะพลบค่ำแล้วค่ะ โอเค ไปดูสวนอังกฤษนิดนึง วันนี้สวนอังกฤษก็มีกุหลาบประปรายนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเอาน้องหมาไปเดินเล่นก็เห็นมีกุหลาบบาน เพราะว่าตัวเราเองวันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นกุหลาบนะคะ เลยต้องพามาเดินดูนิดนึง นี่ค่ะ ฉากหลังเปิดไฟแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตอนอ่ากลางคืนไม่ถึงกลางคืนมากแต่ก็ใกล้จะกลางคืนแล้วแหละ นี่ค่ะ ก็จะมีอ่าถ้าเป็นกุหลาบก็จะมีต้นนี้ค่ะ Jubilee Celebration นะคะ ยังมีน้ำหยดอยู่เลย จากที่นัดรดน้ำตอนเย็นนะคะ และตรงนี้จะมีกุหลาบเดวิดนะคะ เซปเตอร์ไดค่ะ เป็นกุหลาบที่แบบน่ารักมากๆ นี่แสงเริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แต่ยังมีเสียงเดิมๆ แล้วก็มีภาพให้เห็นก็โอเค เอ วันก่อนมีเกรแฮมโทมัสก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าน่าจะใกล้จะหมดแล้วล่ะ ก็มีตรงนู้น มีเป็นอดอกตูมนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้โรบค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีไอ้พวก Lady of Mackin เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเอ่อ ตรงโซนสวนกุหลาบด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เราเดินผ่านไปแล้วเราเห็นมีกุหลาบนิดนึง ตรงนี้จะเป็นต้นโอลิเวียออสตินนะคะ เป็นกุหลาบเป็นพวงที่ยังเหลือรอดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะเป็นสีนี้ เป็นดอกอดูตอนตอนเย็นกลางคืนอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ต้นที่ปักชำก็เริ่มที่จะเข้มขึ้นแล้วนะคะ เขาติดแล้วแหละ อืม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วค่ะ มันใกล้จะมืดละ นี่ แสงไม่ค่อยสวยแล้วนะ แต่เป็นแสงจริงๆแบบว่า เอ่อ ไม่ได้ปรับแต่งแสงเลยนะ สวยมากสวนอังกฤษพลบค่ำนะคะ เอ่อ วันนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมี เอ่อ เบเวอรี่ เมื่อกี้มาเดินมาดู ดอกใหญ่มากค่ะ วันนี้มาเจอกันแป๊บๆนะคะ เพราะว่าเราอยากดูกุหลาบมาก ถึงแม้ว่าจะเย็นแล้วก็ตาม เนี่ยค่ะ เบเวอรี่ดอกยังอยู่นะคะ ดอกใหญ่มาก ฝั่งโน้นน่าจะยังไม่มีอะไรบานนะคะ แล้วก็บอสโคเบลค่ะ นี่ เริ่มบาน บอสโคเบลนี่ก็แบบว่าห่อสวยเหมือนกันนะ เนี่ย ทยอยบานละ แต่ทรงเขาสวยนะ ก็มีแบบโรยบ้างนิดนึง นี่ค่ะ ห่อแบบนี้เลย โอเค ไปต่อนะคะ อันนี้ต้นหัวใจสีม่วงที่ปักชำไปจะดูออกเลยว่าไหนเพิ่งปักชำใหม่ อันไหนปักชำมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็แอมบริดจ์ยังไม่บานนะคะ นี่ซื้อมาใหม่ชุดนี้นะคะ แล้วก็ลงไปก็จะเจอสวนรอบบ่อปลาค่ะ ซึ่งตอนนี้ <laughs> ต้นไม้น้ำที่เราปลูกในบ่อใหญ่มาก โอเค ใกล้จะมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินดูแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าบ้านละ กลับมาจากที่ทำงานยังไม่ได้อาบน้ำเลยอะ่ะ ตรงนี้จะมีนิดนึง มีชาริฟาอาสมานะคะ ต้นไม้ส่วนมากยังอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ซื้อมาวันก่อนเนาะยังไม่ได้ปลูกเลย นี่ค่ะ พวก Daisy Happiness Digitalis นะคะ แล้วก็ถนนหลังบ้าน แล้วก็จบที่สวนกุหลาบ อาจจะได้เดินไปถึงสวนผักด้วย แต่ใกล้จะมืดแล้วนะ เนี่ยค่ะสวนกุหลาบ Heritage น่าจะโรยไปบ้างแล้ว แต่ว่ามันจะมีอยู่พวงหนึ่ง คือโอลิเวียออสตินนะคะ เนี่ยค่ะน้องแมรี่โรสนะคะ ที่เราย้ายมาจากสวนกุหลาบเดวิด เขาโตขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีโอลิเวียออสตินเหมือนต้นข้างหน้าเมื่อกี้เลยแต่อันนี้จะเป็นพวงใหญ่ นี่ประมาณนี้ นี่นะคะโอลิเวียออสตินจะเป็นกุหลาบอังกฤษนะคะของกุหลาบเดวิดสีหวานมากๆเลยอันนี้ตอนเย็นเนาะพลบค่ำ ไม่มีละที่ที่บานนะเพราะว่าน้องเคสเราเห็นแล้วล่ะแต่เขาค่อนข้างที่จะโรยละ เดี๋ยวค่อยดูวันอื่น แต่ที่จะมีเหลือก็น่าจะเป็นที่สวนผักนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูอย่างรวดเร็วนี่ น้องทั้งสองก็เดินตามมาละกินข้าวเย็นเรียบร้อยละ นี่ค่ะ ดอกไม้ในกระถางตั้งแต่ตัดแต่งคราวที่แล้วก็เริ่มกลับมาฟูแล้วนะคะดอกหญ้า ตอนนี้ใกล้จะมืดของจริงแล้วค่ะ นี่แล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะมีสีแดงของต้นผู้จอมพลนะคะ ข้างหน้าที่สวนอังกฤษก็มีต้นหนึ่ง เดี๋ยวแวบดูสวนผักนิดนึงนะคะตอนนี้สวนผักเอ่อก็เคลียร์แปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็เอ่อให้นัดช่วยใส่ขี้วัวแล้วก็ใส่ปูนขาวแล้วก็ตอนนี้หมักดินไว้อยู่นะคะก็เดี๋ยวเราปลูกหน้าหนาวตอนนี้มันก็หนาวแล้วแหละแต่ยังไม่มีเวลาเลย นี่ค่ะก็จะมีบิชอป สวนผักมีบิชอปนะคะ แปลงต่างๆในแปลงผักตอนนี้ก็พร้อมที่จะปลูกผัก ชุดใหม่แล้วนะคะอันนี้จาก ฝักผักตั้งแต่หน้าฝนเนาะพริกค่ะ กลายเป็นพริกแดงแล้วเนี่ยพริกหนุ่ม <laughs> เนี่ยค่ะ ในความจริงเป็นพริกหนุ่มเนาะแล้วก็ปล่อยเขาแดงเลยเรายังไม่ได้ทานเลยนะ หลายๆต้นก็ย้ายมานะคะอันนี้ก็ยังอยู่นะลาเวนเดอร์ สีขาวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเอ่อ เนี่ยค่ะเป็นพวงบิชอป หอมแรงมาก ตรงนี้ หอมแบ่งจำได้ไหมเป็นดอกละเดี๋ยวเขาคงจะเป็นเมล็ดต่อไปนะคะนี่ค่ะ เริ่มเป็นดอกละหอมแบ่ง เอ่อแล้วก็ นี่ เรนนี่บลูค่ะ พวงนี้ใหญ่มากดูดิแต่โรยไปหมดละ คือหน้าหนาวเป็นหน้าที่ดอกไม้คืออ่ะฟูแล้วก็อลังการมาก นี่ค่ะแล้วก็มีซุ้มนี้ที่มีบิชอปนะคะ มีบานเยอะอยู่เหมือนกัน ค่อยๆจับเขาเลื้อยไปนะคะเพราะว่าจริงๆเขาเป็นอดอกพุ่มกึ่งเลื้อยนะคะก็คือไม่ได้เลื้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ โอเคแล้วก็ส่วนหลังบ้านนะคะตอนนี้จะมืดของจริงแล้วค่ะ นี่จบที่สวนผัก วันนี้พามาเดินดูกุหลาบเล่นแป๊บๆนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องไปทำงานแล้วก็เดี๋ยวอีกสักสองวันน่าจะได้เข้าสวนแล้วก็ปลูกต้นไม้ที่ซื้อมาคราวที่แล้วนะคะก็เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะเข้าบ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปลูกต้นไม้ชุดใหม่ด้วยกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ